สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ คนครับผมมื้อนี้ ฝนตกเมื่อคืนนี่บักคักเลยครับเมื่อคืนนี่แต่ว่าอึ่งบ่ได้ที่ครับ
ได้ไปไต่หยังพ่อใหญ่
ได้เขียดวะพุ่นน่ะ
โอ้เขียดอีโม่
นี่แนวมันคักอะ
เขียดอีโม่โอ้ได้หลายจังพ่อใหญ่
เจ้าขายกันโลละสองร้อยพุ่นเด้นี่เพิ่นนี่
อืมอยู่นี่ได้พอครึ่งโลบ่พ่อใหญ่
ห่วยอยู่บ่นี้เป็นโลพุ่นแล้วเนาะ
ตัวใหญ่อยู่เดะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แต่ตัวใหญ่ๆนั่นแหละ
สิเฮ็ดหยังกินพ่อใหญ่มื้อนี้
มื้อนี้เฮาว่าสิหมก หมกเขียดเด้อครับมื้อ
หมกเขียดอีโม่ค่ะพ่อใหญ่ปอมอยากกินเขียด
หมกกับ หมกกับปิ้งจักสองหีบนี่แหล้วครับ
อันอิหยัง
ปิ้งแซ่บเด้เขียดหมู
กินแต่ปลาจะว่าสิออกเกล็ดติพ่อใหญ่
โอ้
<laughs>
ปลามันก็ พอได้อยู่ได้กินอยู่เฮาหาก็ได้
เออกินแต่ปลาหลายมื้อนี้พ่อใหญ่ปอมว่าอยากกินหมกเขียดพะนะว่า
เขียดเด้อครับมื้อนี้เขียดบ่แม่นบ่แม่นกบ
ไปไต่เมื่อคืนจ้ะแม่ทองบ่ได้ไปนำว่าฝนตกเลยบ่ไป
มีเขียดนี่ มีหลายชนิดเด้อครับ บ่ว่าเขียดนี่มีเขียดขาค้ำ
อันนี้เขียดอีโม่เนาะพ่อใหญ่
เขียดบักแอเขียดบักน้ำเขียดบักเบิด ซื้อเขียด เขียดบักคิกเขียดตำปานพวกนั้นละ แต่ว่าขันกบเนี่ยบ่มันเขียดเด้อเขาเจ้าเอิ้นกบ
อืม
ในบรรดามื้อนี้คือเป็นเขียด เฮากับ หลายอยู่เดะครับ มีแต่ตัวใหญ่ๆอยู่
อืมเขียด
เขียดนี่ไป เขาเจ้าว่าผู้ลางคนนี่มักป่นขนาดเดะนี่
อาจ้ะจั่งมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งจ้า อันนี้ตำเครื่องเรียบร้อยเนาะพ่อใหญ่
ตำเกียงมาใส่เขียดเด้อครับบัดนี้
มีหยังแหน่พ่อใหญ่ตะไคร้
เห็ดไทย
มีหัวหอม
หอมแดง
อิหยังเกาะใบบักกูด
ใบมะกรูด นี่คือหอมแดงพี่น้อง อันใส่ โอ้หมกเขียดนี่กัน ผู้เฮ็ดเป็นนี่แซ่บบักขนาดได้หมกเขียดนี่
ใส่เครื่องใส่หยังก็ตัวนี้
ใส่แล้วนี่ครับบัด เอานี่ ธรรมดาหมกต้องมีน้ำปลาแดกน้ำน้ำจักหน่อยเด้อครับ จังแม่น
โอ้เป็นตาแซ่บแต่บ่ทันได้สุกหรอกพี่น้องเอ้ย
คันแม่นคันแม่น หมกปิ้งนี่โอ้แซ่บบักขนาดเด้นี่แต่ว่ามันใช้เวลาโดนคักโพด ผู้อยากก็เลยสิบ่ได้กินคันมันโดนหลายก็ได้ นี่ครับเราคลุกคลีเข้าใส่กันแล้วเด้อบัด ใส่ผักอีตู่ไทยเด้อครับมื้อนี้ บ่แม่นผักอีตู่ไทยดอกกะเพราเอิ้นว่ากะเพราคันตู่ไทยอีหลีนี่ คนละอย่างกันเลยล่ะ โอ้หอมหอม มันคือก้อยแต่หั่น ซิมบ่ได้เด้อครับบ่แม่นก้อยปลาเด้อครับก้อยเขียดเด้อ
เออสุกแล้วเดะเนาะพ่อใหญ่กันนะพ่อใหญ่ สุกแล้วจ้ะมื้อนี้ได้สามหมก
สุกแล้วก็ไปกินแล้วครับบัดนี้เพราะว่ามันก็ได้เวลาแล้วครับบัดนี้
เคยสองหมกก็พอเนาะพ่อใหญ่เนาะ อ๋อบัดนี้ปิ้งเขียดเด้อพ่อใหญ่พุ่น เอามาพี่เลยพ่อใหญ่ พี่จานอยู่พี่แล้ว อันนี้ปิ้งเขียดจ้ะ ปิ้งเขียดที่หม้อปูแมงวันก็อยากนำ
เขียดกี่โมงปิ้งเขียดโม่เด้
ไปอัง
ว่าหาม กินปิ้งเขียดเด้อบัดนี้
กินปิ้งเขียดหมกเขียดมื้อนี้อาหารเขียด <laughs>
ฟาดโอ้มันบ่ได้มันบ่ง่ายที่เขียดนี่คันฝนบ่ตกบ่ได้เด้อครับนี่ บ่แม่นว่าคือจะไปจับเอามือใดก็ได้เด้คันฝนบ่ตกนี่ ว้ายพูดน่ะหมกอ่ะ
โอ้แข็งดีเต้าพ่อใหญ่
หมกคักๆเลยนี่หมก บ่ใส่ปีใส่หยังเลยเด้ครับนี่หมกเขียดคักๆเลยครับนี่ เอาสองเด้อครับเด้อ นี่ พูดน่ะ ปาด ใบตองเขาก็ไว้นี่ละ
แซ่บๆพ่อใหญ่
อันนี้คือปิ้ง
อันนี้ปิ้งจ้ะ
ปิ้ง อันนี้คือผัก
อันนี้เอียงพ่อใหญ่นี่
นั่นละของเด็ดอ่ะ
สมผักเสียนจ้ะ
สมผักเสียนตัวนี้ เฮ็ดกับมือเองแหละครับกับสวนกับไรเฮาซีมมึงกันเด้อครับ ซีมน้ำดิ จังนี้จักว่าแซ่บบ่ว่าปาดส่วน โอเคแต่ว่าซอสใหญ่ตัวนี้ไหม มา สมผักในว่าแซ่บบ่แท้ นี่แหละเขาเอิ้นว่าสมผักเสียน แต่พ่อไอ้หม่ำเราได้เอาไปแสดงหนังก็ย้อนสมผักเสียน แซ่บ
อันหมกเขียดจ้ะ
ก็เออหมกเขียดทันซิมนี่ครับบัดนี้
เออลืมต้นไหม
ว่าซิมบ่ได้เด้ครับบ่หั่น
ตะกี้มันดิบอยู่ <laughs>
มันซิมบ่ได้เด้บ่คือ <laughs> ก้อยปลาเด้ครับบัดนี้ซิมเลยครับบัดนี้ นี่ซิมมึงเด้อครับเด้อ เจ้าซิมคำหน่อยหลายบ่จักจางจักเข้ม ผู้ลางคนเอาแตะลิ้นแตะซื่อก็ว่าแซ่บมันบ่แม่นแล้ว มันอยากออกรสชาติจางแหน่จังหน่อยเดิเพราะว่าเราต้มนี่นี่
ต้มใส่น้ำหลาย จางบ่พ่อใหญ่ พอดีติ
บ่จางบ่จางปื๊ด
อันนี้ซิมบ่นี่
อันนี้บ่ได้ซิมครับปิ้ง คือกินลูกเดียวเลยพูดน่ะ ปิ้งตีดากคักเลยพุ่นปื๊ดเฉียดหม้อเด้อครับนี่
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
ในบรรดาเฉียด ว่ามันเฉียดนี่เขาเอิ้นเฉียดนี่หลายชนิด ตั้งแต่เฉียดได้ข้างตัวใหญ่ซ้ำกบเขาเจ้าก็เอิ้นเฉียดเด้อ
กองข้าวตั้งหลังพ่อใหญ่
มาครับพี่น้องเนี่ยทุกผู้ทุกคนนะโอ้ คิดฮอดทุกผู้ทุกคนเด้อครับ เอฟ ซี เฮาทุกผู้ทุกคนผู้อยู่ไกลอยู่ไกล คือว่า คิดฮอดเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับมีโอกาสก็ได้มาอยู่มากินกันนี่ครับอาหารบ้านเฮาครับผม บ่แม่นอาหารแนวอื่นเลยบ้านเฮาคักๆนี่ เบิ่งแม่บักเขียไหมครับ ปลูกไว้ตาพี่ตาน้องมากินเขาเจ้าก็กินจนว่า อิ่มคือกันล่ะ บัดนี้สุกเลยครับบัดนี้ บักเขียสุก ทั้งสุกทั้งดิบแล้วครับ มาครับ มา โตหมกเขียดมัน
ไปไปไปออกไป
นี่ครับผมทึกเข้าไป มาพูมักเผ็ด
ล้าง
มาเด้อเนี่ยร้องเลยทั้งที่มันบ่ต่อเฮาก็ได้มักหมกเขียดขนาดนี้ ผู้ลางคนก็จะว่าว่าเป็นเขียดนี่ อยากว่ากบเขานะว่าสิแม่นของเพิ่นอยู่ดอก ว่าเขาจะว่า มันตัวน้อยอยู่ก็จริง แต่ว่า มันกระดูกบ่แข็ง อืม พี่อะครับ มันเคยกันเลยหรอก
ตากแห้งแห้งยังไง
ปิ้งแล้วเขาจะเอาไปตากแห้งตากแห้งแล้วก็มา ต้ม ใส่น้ำปลาแดกป่นมาเนี่ยโอ้คัก เนี่ยเจ้าตำเข้าไปนำเข้าไปครับผม กินเก่งหม้อ
มันหอมไหมไป
โอ้เขียดโม่นี่บ่ธรรมดาได้เสียบขนาดเลย อันนี้ของ พืชผักในสวนนะพี่น้องเอ้ย ผักเสียนผักเสียนครับผม ใส่เข้าไปเลย โอ้ย สมผักต้องให้สมกันกินกับบักพริกได้ อืม
อืม
ออก <coughs> ออกทางหินเลย
ท่านไม่ถือก็เป็น
บ่ ขังไว้แล้ว รดน้ำสมผักกันมา
ขึ้นเดียวนึง
บ่
เอามันไข่อยู่ตัว
เอ้ย
มันไข่อยู่
เว้าพื้นปลาพื้นกบพื้นเจียด ใครมาปีมาศาสตร์ จะว่าใครสิออกหรือบ่ออกแค่นั้นน่ะ เดี๋ยวพี่น้อง ปิ้ง จีบตัวเลย จำกับเย้านี่นี่ ทั้งเมียน ผมไปขอนแก่น ไปโรงพยาบาลขอนแก่นหิวข้าวเนาะ ยังก็จะปิ้งเขียนหม้อ ประมาณจะเจ็ดแปดตัวไปถามว่า หีบจะบาทครับนั่นดอก สามสิบบาทจ้าวนะป้าด แต่ขายเขาเจ้าตายว่า
ลองสมบักเสียนมันกันนะ โอ้มีผลเนาะพ่อใหญ่ โอ้ สมผัก
สมผักเนี่ยเขาเจ้าต้องให้สมเด้ถ้าบ่สมนี่สิบ่เอิ้นสมผัก ปาดโธ่ ดาวหุ่นกับแพ้คักคักห้องแตกก็เบิ่มเบิ่มเนาะ
แขน แขนว่ามันใส่ปีแม่นพ่อใหญ่
โอ้ยเนี่ยคันเฮ็ดตึกสูตรมันน่ะแซ่บบ่เกินเดิ ตัวนี้ แต่ว่า ของพ่อคนไทยมาอยู่รอบกูนี่
โอ้ให้ไปไตให้นั่นเด้
บ่
โอ้โอ้
อุ้ยตายมันคือนั่นตายอยู่ในกู ห้องแตกอยู่เบิ่มเบิ่มอยู่เปิดรวง เขาเจ้าก็บ่ทันนั่นว่านเขาก็มีเด้พี่น้อง
เพิ่นสิบ้านนี้เพิ่นสิดำบ่
วานวาน คือ คือเจ้าเฮ็ดถูกต้องแล้วล่ะ เจ้าวานเดือนเก้า
เขาเศร้าหอกแล้ว
เดือนเก้าเขาสิบ่งอกเด้ วานแล้วหญ้าก็บ่แห้ง ก็คือพอเขาตั้งหลักได้ หว่านปุ๋ยใส่เลยเดือนเก้าเดือนสิบเขามัน เฉียวใส่เวลาตัวเองแล้วหญ้าเกิดบ่ทันดอกบัดนี้
มันเกิดพอแล้วหญ้าเกิดคักแล้ว
เขาเจ้าเอิ้นว่า เฮ็ดนาเดือนเก้า ห้ามหมากห้ามพวงตั่ว แต่ที่ปกติแล้วคันคันคนใจบ่เย็นอีหลีเฮ็ดนาเดือนเก้าบ่ได้เดะครับ ว่าเหลียวไปทางไหนเขาเจ้างามหมดแล้วเจ้าของบ่ทันเฮ็ดหยังอยู่นี่ ทำลายนาเดือนเก้านี่ ต้องใจสุขุมอีหลี แล้วเพิ่นก็เก็บเกี่ยวพร้อมกันหมดละ โอ้คันบ่ทมจังว่าอีหลีก็บ่กล้าเฮ็ดเดะเดือนเก้าก็ได้นอกจากจำเป็น หรือว่าบ่เกิดอีหลี
เห็นปีกายเลย
หรือว่าไฟแรง โอ้เห็นไกลๆนี่ ผมบ่อยากไปฮอดนาพุ่นละ
ใจดีใจบ้าน
บัดเพิ่นได้งามบัดนี้เอ้า ผมก็เลยว่าป๊าดเฮ็ดนาเดือนเก้ามันบ่ใช่ธรรมดาตั่วซั้นดอกว่า ป๊าดกินข้าวบ่แซ่บคักแท้ น่ากินมันแซ่บเนาะ
ปิ้งกินกาแฟ
ถ้ามันเฮาหมกกบนี่ ผักส่ำนี้นี่ยำดูบ่ได้เดะนี่นี่กินได้หมดเดะนี่ ครับผมมื้อนี้ก็ ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับผู้คนกดไลค์กดแชร์ให้หรือว่าทุกผู้ทุกคนล่ะครับ มื้อนี้ก็ ฟ้าฝนตก มืดครึ้มมืดเว้นตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละครับ เขาก็เฮ็ดอยู่กินอยู่จั่งซี้ล่ะถึงสิแจ้งแหน่บ่แจ้งแหน่ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อครับสำหรับช่วงนี้พ่อปอมก็ขอฝากช่องในว่าถิ่นฐานบ้านเกิดของเฮาก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ